ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแก้ปัญหาวิธีซับซ้อนในการใช้ SEB ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็กดลิงก์ที่อาจารย์ให้เลยค่ะ ค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ เราจะเจอกับหน้านี้ค่ะ เราก็กดล็อกอินค่ะ แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็กดต่อไปเลยค่ะ ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็รอค่ะ แล้วก็กด มันจะมีให้ลงชื่อเข้าสอบค่ะ เราก็กดลงเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กรอกชื่อของเรานามสกุลค่ะ แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ แล้วเราก็รออาจารย์ปล่อยข้อสอบ แล้วเราก็ทำค่ะ พอทำเสร็จเราก็กดปิดระบบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ